สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สสส สมาคมสื่อช่อสะอาด สถานีโทรทัศน์เคเบิล พี เอ ภูเก็ต และสถานีโทรทัศน์เคเบิลชแนลช่อง สามสิบเจ็ด เอส ดี ค่ะ อนุมาสิงห์กวางค่ะ
ครับผมพรหมินทร์กันทิยะครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาสาระแล้วก็ความห่วงใยเกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งเราจะมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับก็เรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนี่ก็
ค่ะ
ผมคิดว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้สดับตรับฟังกันทุกวัน เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ อยู่อันดับต้นๆของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เราคงยังต้องเฝ้าติดตามกันทุกวันเนื่องจากว่าทุกเช้าเนี่ยมันจะมีข่าว
ค่ะ
พวกเรามาเคยดูข่าวทีวีตอนเช้าไหม
ค่ะ
ก็จะมีการนำเอาคลิปวิดีโอเนี่ยของแต่ละพื้นที่มาเปิด ก็มักจะมีข่าวเรื่องอุบัติเหตุประจำนะยิ่งช่วงนี้ยิ่งหนาแน่น
เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่เรียกว่าหน้าฝน ซึ่งมันเอ่อ
ใช่ครับ
เข้ามาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะก็หลายพื้นที่ก็ฝนตกทั้งวันนี่โดยเฉพาะภาคใต้
ใช่ครับ
นะคะ ก็ฝนกระหน่ำเลย
ใช่ครับแล้วบางพื้นที่ก็เริ่มมีรายงานตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุในช่วงหน้าฝนเนี่ยสูงขึ้น
ค่ะ บางที่น้ำท่วม
นะ ใช่ครับอย่างเมื่อวานนี้ผมประชุมร่วมกับคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนของกทม
ค่ะ ค่ะอืม
ก็มีการนำตัวเลขสถิติมาชี้แจงที่ประชุม
ค่ะ
เราพบว่าตอนนี้อัตราหรือว่าจำนวนการเสียชีวิตในกทมเนี่ยสูงขึ้นเป็นลำดับแล้วก็เป็นลักษณะปกติในช่วงของเทศกาลในช่วงฤดูฝนนะอันนี้ก็อยากจะนำเรียนกับทุกท่านนะฮะที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงฤดูฝนเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม
นะ
เพราะว่าเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเจอน้ำท่วมก็ต้องระวัง
ครับ
หรือไม่ก็ฝนตกถนนลื่น โอ้โห นี่ต้องยิ่งระวังใหญ่ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะ
ครับ
ในหัวข้อของเราที่จะมาฝากความห่วงใยก็คือฝนตกถนนลื่น ขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
ครับจริงๆแล้วบนถนนเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ระมัดระวังความระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้ว นะ เนื่องจากว่าถนนบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบ รองรับการใช้ความเร็ว
อืม
นะเราจะเห็นว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยกฎหมายก็อยู่ที่ในเขตเมืองก็ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นอกเขตเมืองก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราไม่เคยปรับนะจนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ยเริ่มมีแนวคิดว่าเส้นที่
ค่ะ
ได้ ขยายพื้นผิวกว้างขวางเป็นถนนแยกเลนชัดเจนอยากให้วิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นได้ว่าดังนั้นเราจะพอได้เห็นได้ว่า บ้านเราถนนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ออกแบบรองรับการใช้ความเร็ว ขณะที่จะใช้วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็คือมีมีเฉพาะบางเส้นทางไหมคะ
เรายังต้องไป บางเส้นทาง
ค่ะ
และไม่ใช่ว่าวิ่งได้ทันทีนะ นอกจากเป็นบางช่วงบางบางเส้นทางแล้วยังไม่พอ ยังจะต้องไปแก้ไขอีก นะเอาตามความเป็นจริงก็คือต้องไปแก้ไขที่เขาเรียกว่า จุดกลับรถเสมอระดับเนี่ยต้องไม่มี
อืม
แล้วก็ข้อจำกัดของเรื่องทางแยกทางร่วม ซึ่งมันผิดกับในประเทศที่เขาสร้างถนนในระบบสากล
ค่ะ
นะ แต่ก็ยอมรับนะบ้านเราถนนหนทางก็ ใช้วิธีการจากการที่มีทางเดินเดิมนะถนนเส้นเดิมแล้วขยายและปรับปรุงมาโดยตลอดไม่ใช่ไปทำถนนใหม่
อืม
เหมือนกับมอเตอร์เวย์
ก็ทำให้ไหล่ทางมันก็แคบลงสิคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อขยายจากพื้นที่เดิมเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นต้นไม้ตึกรามบ้านช่องนะฮะแล้วก็ทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีสองข้างทางก็แคบหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขยายลักษณะแบบนี้มันมีแต่ข้อจำกัด
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นถนนที่ทำให้สะดวกแต่ไม่เหมาะกับการใช้ความเร็ว
อืม
นะอันนี้คือสภาพความเป็นจริง ยิ่งมาหน้าฝน
โอ้โห
โอ้โห
บางที่นะคะบางช่วงน้ำขังด้วยค่ะ ขับรถรถขับรถไปเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเลนขวาแล้วขับด้วยความเร็วแล้วเจอน้ำขังตรงนี้โอ้โหบางคันนี่คือน้ำนี่พุ่งกระจายเลยค่ะ
ครับคือร้อยทั้งร้อยนะถนนบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเขาสร้างโดยใช้ระบบ รองรับ เรื่องฤดูกาลด้วย หน้าฝนเพราะฉะนั้นถนนบ้านเราจะสังเกตไหมเป็นถนนหลังเต่า
ค่ะ
คือหมายความว่าเวลาฝนตกเนี่ย
อืม
น้ำก็จะไหลออกสองสองข้างทาง
อืม ก็คือจะมีท่อระบายหรือว่าทางระบายลงของน้ำ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ด้วยด้วยระบบการก่อสร้างแล้วก็ระบบการใช้งาน
อืม
บางครั้ง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะบางแห่งแม้ว่าจะทำเป็นถนนหลังเต่า
อืม
แต่พอใช้มานานๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
นะมีการดินทรุดบางส่วน
อืม
บางครั้งเราจะเห็นเจอหลุม
ค่ะ
อยู่กลางถนนก็ยังมี
อืม
นะฮะซึ่งพวกความไม่เสมอของพื้นถนนเนี่ย
ค่ะ
ขณะที่เราขับขี่ในช่วงฤดูกาลทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างอยู่แล้วเวลาเราขับรถนะพอเราใช้ความเร็วความเร็วไปก็จะมีวูบลงเป็นบางจุดบางจุด
อืม
ยิ่งเป็นหน้าฝน จุดนั้นคือจุดที่จะเป็นแหล่งขังน้ำอย่างดี
อืม ค่ะแล้วเรามองไม่เห็นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ยิ่งไม่ใช่ถนนที่เราวิ่งประจำ
อืม
นานๆไปทีหนึ่ง หรือเป็นถนนที่ ตอนแรกเราคิดว่าเคยวิ่งด้วยความเร็วแปดสิบนะพอเข้าหน้าฝนปุ๊บเนี่ย
จะแปดสิบไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะถ้าใครยังติดพฤติกรรมเดิมไม่ยอมเปลี่ยน จริงๆแล้วผมว่าวันนี้เราต้อง ต้องเป็นอัตโนมัติแล้วนะ ฝนตกถนนลื่นเนี่ย
อืม
จะต้องไม่ให้ไม่ควรจะให้ใครมาบอกอีกว่าต้องลดความเร็ว คือควรจะทำเป็นอัตโนมัติละ
อืม ถ้าผอพูดแบบนี้น่ะเอ่อแต่ บอกว่าปรับได้แล้วชินได้แล้วเปลี่ยนได้แล้วแต่ก็ยังคงมีข่าวเรื่องของการ ขับรถแล้วเจอถนนลื่นแล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุก็ยังคงมีอยู่
คือคือคนที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ฝืน
อ๋อ กลุ่มฝืน
กลุ่มฝืนนะ
คือรู้อยู่แต่ฝืนขับ
ไม่ประเมินขีดความสามารถของตนเอง
อืม ค่ะ
นะไม่ประเมินขีดความสามารถในการมองเห็น
อืม
ไม่ประเมินขีดความสามารถของรถ
คิดว่าไปได้
ใช่ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งบางครั้งฝนตก
อืม
อย่างมอเตอร์ไซค์นี่เขาจะหลบหมดใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้ถนนโล่ง
อืม
รถยนต์ก็มองว่ามันโล่ง
อืม
ก็เลยใช้ความเร็วอันนี้เขาเรียกว่าไม่ประเมินให้ครบประเมินแค่ว่าถนนโล่งแต่ไม่ประเมินว่าพื้นผิวถนนเป็นอย่างไร
อืม โดยเฉพาะ เอ่อ มีข้อมูลบอกว่าถ้ายิ่งฝนตกใหม่ๆ ถนน เอ้า ทำไมมันถึงลื่นนะคะผอ
คือห้านาทีแรกอะ
ห้านาทีแรกนะคะ
ช่วงห้านาทีแรกถึงสิบนาทีแล้วแต่สภาพฝนตกหนักตกน้อยด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถนนเมืองไทยเนี่ยเราใช้งานทุกวันไงยิ่งในเขตเมืองเนี่ยรถวิ่งแบบตั้งแต่ตื่นเช้ายันค่ำมืด
อืม
ไม่มีหยุดเลยเพราะฉะนั้นสภาพพวกฝุ่นละอองพวกเศษน้ำมันต่างๆมันก็จะเป็นชโลม
อืม
ผิวถนน
ค่ะ
เป็นหลักทั้งปีฮะวิ่งทั้งปีอ่ะทีนี้พอฝนตกอ่ะนะพอน้ำเม็ดฝนมันตกมาบนพื้นการละลายเอาเศษฝุ่น
อืม
การละลายเอาพวกคราบน้ำมันมันก็จะเริ่มเกิดนะ
ค่ะ อืม
ในช่วงแรกๆ
ค่ะ
ซึ่งมันยังไม่ได้ชะล้างลงไปในท่อหรือตัวช่องระบายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูจากจากสภาพผิวถนนในช่วงฝนตกใหม่ๆเราจะเห็นว่าสองร่องข้างทางเนี่ยจะมีดำปี๋เลย
อืม บางทีมีคราบน้ำมัน
มีคราบมัน
ลอยขึ้นมาให้เราเห็นเลย
สภาพแบบนี้ฮะมันทำให้ถนนลื่นเป็นพิเศษ
ค่ะ อืมค่ะ
ลื่นมากกว่าปกตินั้นช่วงห้านาทีแรกเนี่ยต้องระมัดระวังเพิ่มเพราะฉะนั้นขณะที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยท่านต้องรีบลดความเร็วลงเร็วๆเลย
อืม
บางคนเนี่ยฝนฝนกำลังจะตกเนี่ยใช้วิธีเร่งเครื่อง
อืมรีบรีบให้
กะว่าจะไปให้พ้น
ให้ ให้ไปถึงเร็วๆ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดอย่างยิ่งนะฮะผิดอย่างยิ่งเพราะความเสี่ยงช่วงต้นๆเนี่ยสูงมากสูงมากเลยนะฮะเพราะว่าต่างคนต่างคิด
ค่ะ หรือ หรือแบบนี้ได้ไหมคะผอ.เหมือนกับว่า คือเรามีความรู้อยู่แล้วว่าถนนน่ะ ฝนตกใหม่ๆ ประมาณ ห้า นาทีแรกอะ ถนนมันจะลื่น เราใจเย็น รอให้ฝนตก จอดรถข้างทางหรืออะไรสัก หรือว่าทำธุระก่อนเพื่อรอ ห้า นาที ผ่านไปแล้วค่อยขับ มันก็จะได้เหมือนกับว่าความ เขาเรียกอะไร ความที่เป็นจุดเสี่ยงแบบนี้ อันตรายแบบนี้มันก็จะลดลง
มันมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีเป็นสิ่งที่ควรทำ
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยเจอหรอกครับ
หรือว่ารีบ ฉันรีบกลับบ้าน
เอ่อคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำกันนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังมองว่าฉันยังไปได้
อืม ฉันยังไปได้
ฉันยังไปได้แล้วก็
อืม
ฉันจะรีบรีบไปให้พ้นตรงจุดนี้
ค่ะ
อ่าไม่แน่ข้างหน้าอาจจะไม่มีฝน
อืม
อืมประมาณนี้
อืมค่ะ
นะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะพอฝนตกใหม่ๆส่วนใหญ่ที่จอดเนี่ยมีอยู่ประเภทเดียว
คือแบบไหนคะ
นึกออกไหม ของข้างหลังจะเปียก
อ๋อ
นะฮะ
คือของคือไม่มีอะไรคลุม
ใช่
ก็เลยต้องแวะพักอ๋อ
ต้องชิดซ้ายแล้วก็จอด
ค่ะ
มีกลุ่มคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะที่จอดและอีกกลุ่มหนึ่ง นานๆเจอทีนะ กลุ่มที่ที่ปัดน้ำฝนไม่ดี
อืม
พอฝนตกปุ๊บเนี่ยเครื่องปัดน้ำฝนมันทำงานแล้วปรากฏว่ามันเบลอหมดเลย
มันมองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นทางก็เลยต้องชิดซ้ายจอดเห็นไหม
ค่ะเลยต้องจอดอืม เขาเรียกว่าภาวะจำยอมไหมคะ
ฉันยอมแต่นอกนั้นน่ะฝืน
ค่ะ อืม
ฝืน ที่ผมว่าฝืนเพราะอะไรเพราะโดยหลักการแล้วพอฝนเริ่มตกโปรยๆเนี่ย ถ้าคุณเคยใช้ความเร็วแปดสิบเนี่ย
อืม
สิ่งที่คุณควรทำทันทีคือลดความเร็วเหลือแค่หกสิบ
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยอ่ะหนึ่งในสามคุณต้องลดทันทีเลย ถ้ารถคุณวิ่งหกสิบคุณก็ควรอยู่ประมาณสี่สิบ
อืมค่อยๆไป
นะเพราะว่าภาพรถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะยิ่งบรรทุกหนักเนี่ย
ค่ะ อืม
ยิ่งรถใหญ่ยิ่งต้องรีบลดความเร็วลง เพราะว่ามันเป็นรถที่ถ้าพลาดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เหมือนกับว่าระยะห่างหรือว่าระยะเบรกอ่ะมันจะไม่พอดีกับการที่การใช้ความเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือน้ำหนักรถกับความเร็วเนี่ย เมื่อสภาพถนนมันลื่นเนี่ยอย่างรถหนักๆเนี่ยเวลาเบรกมันใช้ระยะนะ ยิ่งขับเร็วยิ่งใช้ระยะ
อืม
มากนะฮะนั้นถ้าเกิดไปเจอสัญญาณไฟแดงไปเจอภาวะวิกฤตเนี่ยมันจะแก้ไขลำบาก
ค่ะ อืม ก็เบรกไม่ทัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเขาบอกว่าเวลาขับรถเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยต้องเว้นระยะห่าง
อืม ค่ะ
เว้นระยะเพิ่มเลย ทฤษฎีที่เราเคยบอกว่าการขับรถเวลาไปสอบนะ ต้องเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร อันนี้ก็ถ้าคนเป็นคนต่างจังหวัดก็ยิ้มนะไม่เป็นไรทำได้พอต่างจังหวัดเนี่ยรถมันไม่เยอะถูกไหมแต่เป็นกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เลย
อืมค่ะ โอ้โหประมาณเขาจะบอกว่าห่างไว้ทำไม มันห่างเกิน
คือ คือไม่ใช่ว่าห่างทำไมหรอกครับ มันไม่มีที่แล้ว
ไม่มีที่แล้ว
นะฮะคืออย่างในกทมหรือปริมณฑลเนี่ยเราจะเห็นว่าห่างกันสองเมตรนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะท่านอย่าไปถามมาเลยสิบเมตร
ค่ะ
นะห้าเมตรสิบเมตรไม่มีทาง จ่อกันชนิดที่ว่าขับเบรกก็หัวทิ่มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อฝนตกเนี่ยท่านต้องเว้นระยะเพิ่ม
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพราะว่า ระยะเบรกจะแปรผันกับสภาพถนน
อืม
เมื่อฝนตก
ค่ะ
นะฮะ
ถ้ายิ่งมีความเร็วมาบวกเป็นตัวแปรด้วยยิ่งเสี่ยงหนักเลย
อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวแปรก็คือ
ค่ะ
สภาพการมองเห็น
อืมค่ะ
ฝนตกปุ๊บถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้แทบ
คุณสวมหมวกกันน็อกอยู่
แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ
ตรงอะไรแล้ว
กระจก ตรงกระจกไหมคะเออค่ะ
ตัวฝาปิดด้านหน้าของหมวกกันน็อก
ค่ะ
นะฮะ
กระจกอะค่ะค่ะ
กระจกหน้าเนี่ยมันก็
จะมัว
จะมัว รอเม็ดฝนลงมามันก็จะทำให้ตาเรามองไม่เห็น นะอันนั้นการเว้นระยะห่างที่จำเป็น ขนาดรถยนต์ที่มีที่ปัดเนี่ย บางครั้งยังปัดไม่ทันเลย
อืม
ยิ่งหมวกกันน็อกไม่มีที่ปัด
อืม
ยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์เราแนะนำให้จอดเลยฮะข้างทางถ้าฝนตก
ค่ะ อืม ก็ยังคงผอคะแต่แต่ก็ยังเห็นอยู่นะบางคนที่ฝืนที่ผอบอกใส่เสื้อกันฝนมอเตอร์ไซค์อะนะใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกไปแล้วก็ยังคงขับไป
อย่าฝืน
โอ้อันนี้แสดงว่าเสี่ยงเสี่ยงมากๆค่ะ
ก็ ถือว่าเสี่ยงสูงฮะ เสี่ยงสูงเพราะว่าหมวกกันน็อกที่มีฝาครอบด้านหน้าเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเป็นฝ้ามัว
อืม
นะฝ้าก็เกิดสองอย่างจากเม็ดฝนข้างนอก
อืม
สองเกิดจากลมหายใจของเรา
อืม
ไปกระทบอุณหภูมิที่มันต่างกันมันจะเกิดเป็นฝ้านะก็ดูจากที่คนขับรถไปทางภาคเหนือภาคอีสานช่วงหน้าหนาวนะ
อืม ใช่ค่ะ กระจกจะเป็นฝ้า
เป็นฝ้านะเว้นระยะห่างนะถามผมว่าแล้วแค่ไหนถึงจะปลอดภัยอันนี้ต้องแปรผันจากความเร็ว
ค่ะ อืม
กับปริมาณรถในช่วงนั้นด้วยให้ดูให้พอเหมาะ
ค่ะ
เอาแบบไหนล่ะ
อืม
เอาแค่ว่าเกิดอะไรผิดพลาดคุณเบรกได้ทันนะตอบยาก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทฤษฎีก็บอกว่ามากกว่าสามสิบเมตร
อืม แต่เหมือนกับว่าให้คุณกะ กะว่าคุณเบรกอยู่
อืม อืมเพราะฉะนั้นเวลาชนท้ายในกทมเนี่ยส่วนใหญ่จะผิดกฎหมายหมดนะเพราะเว้นระยะไม่ไม่ไม่ถึงสามสิบเมตร
ค่ะ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเอากฎหมายมาตัวจับ
ค่ะ
ในกทมเนี่ยชนท้ายเนี่ย
อืม
จะพบว่าผิดกฎหมายเกือบทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่าเว้นระยะห่างไม่พอ
ระยะห่างค่ะ ไม่เป็นไปตามที่เขากำหนดค่ะ
นะตามกฎหมาย นะ อันที่สองที่ตามมาก็คือว่านอกจากที่ระยะห่างแล้วนะต้องใช้ความเร็วที่ต่ำกว่าต่ำกว่าที่เคยใช้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะความเร็วคือ
ค่ะ อืม
จากแปดสิบแล้วหกสิบหกสิบแล้วสี่สิบอันสองเว้นระยะห่างอันที่สามก็หลีกเลี่ยงการอ่อแซง
อืม
ทำไมผมไม่แนะนำให้แซงเออไม่ใช่คือคือเรื่องการแซงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเลยช่วงหน้าฝนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดไหนใครจะหลบจุดไหนใครจะ
อืม ค่ะ
คันหน้ามันจะมีหลุมน้ำไหม
ค่ะ
ไอ้รถที่ตามมาจะแซงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการแซงถึงเป็นสิ่งที่ต้องห้ามมากที่สุดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากจะไม่แซงแล้วการเบรกเนี่ยจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังการเบรกเอ่อแน่นอนที่สุดละเวลารถช่วงนี้ไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์เราก็เปิดไฟหน้าใช่ไหมรถยนต์พอเราฝนตกเขาก็จะเปิดไฟ
ค่ะ
ด้านหน้าเขามีไฟที่เรียกว่า แอล ดี อาร์ นะฮะ Daytime Light Running
อืม
นะฮะตัว Daytime Light Running ดี แอล อาร์ นะฮะ Daytime Light Running เนี่ยมันก็จะเป็นบางรุ่นโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆแต่ต้องไม่ลืมนะมันเป็นเฉพาะแค่ด้านหน้า Daytime เนี่ยแต่เวลาฝนตกแน่นอนให้เปิดไฟหรี่เลย
อืม เปิดไฟหรี่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดไฟหรี่ปุ๊บไฟหรี่หน้าทั้งสองข้างรวมทั้งไฟหรี่หลังก็จะทำงานจะทำให้เห็นนะอันนี้แนะนำเลยนะแต่ที่แรกต้องใช้ความเร็วต่ำนะ
ค่ะ อืม อืม แล้วที่เขาบอกว่าอย่าใช้เบรกแรง เนื่องจากว่าบางทีอาจจะปัดได้ เหมือนกับว่าเราเกิดเหตุการณ์ เอ่อ เขาเรียกว่ากระทันหัน แล้วทำให้เราเบรกกระทันที หนึ่งคืออาจจะทำให้เราไถล แล้วก็อาจทำให้รถคันหลังเบรกไม่ทัน
ใช่ครับคือการเบรกแรงๆเนี่ย
ค่ะ
มันบนสภาพถนนที่มันลื่นเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อถนนมันลื่นอ่ะล้อมันหยุดกึกทันทีเนี่ยท้ายมันก็ปัด
อืม อืม ค่ะ
ท่านสังเกตเห็นไหมเวลารถไปตรวจสภาพ ทำไม
เขาจะทดสอบเบรก
เขาทดสอบเบรกเอาขึ้นเครื่องที่เรียกว่า dyno dyno test นะคือเอารถขึ้นไปบนเครื่องเสร็จแล้วเครื่องมันก็จะปั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ปั่นแล้วก็ให้ช่างเบรก
อืม
เบรก ตัวเจ้าที่พอเขาเบรกปุ๊บเขาจะวัดระยะเบรก แรงเบรก
อืม
ว่ามันเบรกได้ที่ เต็มที่เนี่ยมีแรงหนืดเท่าไหร่เท่าไหร่สองข้างเสมอกันไหม บางคนไม่เข้าใจ ที่เขา test เบรกแบบนั้นก็เพราะว่าเวลาท่านเจอบนถนน เนี่ยเวลาเบรกเนี่ย แรงฉุดแรงเฉื่อยที่มันกระทำต่อดิสเบรกเนี่ยมันจะได้เสมอกันทำให้ล้อทั้งสองข้างเลย ลื่นหรือว่าหยุดได้อย่างเสมอกันแต่ถ้าเกิดข้างใดข้างหนึ่งทำงานไม่เท่ากัน
อืม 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 มันเป็นผลยังไงอะคะ
ก็ไปข้างเดียวสิครับ
อ๋อ ทำให้รถปัดได้อ๋อค่ะ
ปัดได้เลยฮะหมุนคว้างเลยฮะ
ค่ะ
หมุนคว้างเลยนะจะเห็นได้ชัดเลยนะ ว่า รถของท่านเนี่ยเวลาเบรกปุ๊บสมมติติดข้างซ้ายข้างเดียวนะฮะข้างซ้ายติดข้างขวาไม่ติดเอาเลยนะครับมันจะเป๋แล้ว
อืม
เป๋แล้วมันจะเป๋ไปทางซ้ายละนะฮะคือข้างขวายังวิ่งอยู่ไงแต่ข้างซ้ายมันหยุดแล้วอะเพราะนั้นมันก็จะเป๋ไปทางซ้ายเลย
ค่ะ อืม
หมุนเคว้งเลยฮะถ้า control ไม่อยู่ก็ฟาด
ก็ ค่ะอืม
เขาขัดข้างหน้าหรือแม้กระทั่งเสาไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งรถด้านข้างนะ ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของเบรกกระทันหันเนี่ย เอ่อ ข้าวของที่เราบรรทุกไปด้วย
อืม
นะ ถ้าหน้าฝนเนี่ย ถ้ายิ่งมัดไม่ดีผูกไม่แน่นนะ การเบรกกระทันหันที่จริงแล้วไม่ใช่หน้าฝนก็อันตราย
อ๋อ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเจอพวกเหล็ก
ใช่
โอ้ ถ้าเป็นเหล็กเส้นหรือว่าเป็นท่อเหล็กอะ ผอ. ไม่อยากจะนึกภาพเลย ถ้าเรามัดไม่ดี
ครับ
ถ้าเรามัดไม่ดี แล้วก็เบรกรุนแรงเนี่ย ข่าวหลาย ๆ ครั้งค่ะ พุ่งไปข้างหน้าหรือไม่ก็ถอยลงมาโดนรถข้างหลัง
ไม่พุ่งก็ร่วง
ใช่ เสียบรถข้างหลังที่ตามมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เพราะการเบรกเนี่ย ไม่ใช่สักแต่ว่าเบรก
อืม
นะ การเบรกเนี่ยจะต้องเป็นรถที่เราเคยชินด้วยนะ เราผ่านการใช้งานเป็น ใช้งานประจำ
ค่ะ
เบรกรถเนี่ยจะต้องหมั่นตรวจสภาพอย่างสม่ำเสมอยิ่งเป็นการเบรกหน้าฝนเนี่ยนอกจาก เอ่อมันจะเบรกต้องมาระวังและไม่พอนะตัวเบรกก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันจากน้ำฝน น้ำฝนมันเข้าไปที่
ตรง ผ้าเบรก
ผ้าใบเบรก
อ๋อ ค่ะ
ผ้าใบเบรกก็จะไปหนีบจานดิสเบรก เมื่อน้ำเข้าไปเนี่ยของเหลวเข้าไปบริเวณนั้น น่ากลัว นะซึ่ง ถ้าเป็น รถที่ดูแลตรวจสภาพอย่างดีแล้วก็ระบบเบรกค่อนข้างมั่นคงเนี่ย มันก็จะรีดน้ำในตัวแต่ถ้ารถที่ใช้งานมานานระบบเบรกไม่เสถียรเท่าไหร่
อืม
ตรงนั้นนะ การ มีน้ำเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายละทำให้การจับของผ้าใบเบรกกับตัวดิสเบรกเนี่ยไม่
อืม อืม เขาเรียกว่าเบรกไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่อยู่ อ่า
ค่ะ
เบรกไม่อยู่เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะ คนที่เป็นคนขับรถถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไม่ใช่ช่าง
ค่ะ
แต่เราก็ควรรู้
อืม
เพื่อจะได้ประเมินถูก
หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถเอารถของคุณไปตรวจสภาพได้
ใช่ครับ
ตามร้านหรือว่าตามศูนย์บริการเขาก็ตรวจเช็คฟรีอยู่นะคะ
คือคนส่วนใหญ่นะ จะไม่ค่อยตรวจตามอายุ
อืม
เวลา ส่วนใหญ่จะตรวจก็ต่อเมื่อมีปัญหา
อืม
ซึ่งพอมีปัญหามันก็ก็จวนจะ
มันไม่ทันบางครั้งไม่ทันแล้วนะคะ
มันจะไม่ทันแล้วมันแก้ไขไม่ทันแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าตรวจตามระยะเวลาเนี่ย ก็ต้องดูช่างด้วย ว่าไว้ใจได้แค่ไหนด้วย นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะ เอ่อพอจะรู้ได้นะตอนเช้าๆมาออกรถนะก็ลองแตะเบรกดู
อืม
ว่ามันสามารถหยุดนิ่งได้อย่างใจนึกไหม แล้วก็ บางครั้งอาจจะมีเสียงอะไรออกมานิดๆหน่อยๆสังเกตดู
อืมบางทีเสียงแบบ ผ้าเบรกเริ่มผ้าเบรกเริ่มดังเริ่มดังแล้ว
มันเป็นเสียงยังไงฮะคุณอนุมาเคยได้ยินไหม
มันมันเสียงแบบมันอีดอีดอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันมันเหมือนอะไรมันการเสียดสีอะค่ะ
อืม
มันจะเสียงดัง
เก่งฮะเก่ง
ก็เข้าใจว่านั่นคือผ้าเบรกเริ่มไม่ดีแล้ว
บางคนขับรถตอนเช้านะฮะปิดกระจกทึบเลย ไม่ยอมฟังอะไรทั้งสิ้นออกบ้านไปปื้อเลยที่จริงแล้วต้อง
โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ
ใช่ครับควรจะเลื่อนกระจกลงแล้วก็ลองเบรกดูก่อน
อืม
ฟังทั้งเสียงเครื่องยนต์ฟังทั้งเสียงระบบเบรกดูก่อนมีเสียงอีดๆอย่างที่ว่าเนี่ยมันคือคลิปอันเล็กๆนะเป็นแผ่นเหล็กอันเล็กๆ
อืม ค่ะ
ที่บอกบอกระยะว่าผ้าใบเบรกเนี่ยคงเหลือเท่าไหร่
อืม
พอพอมันใกล้จะหมดเนี่ยไอตัวคลิปตัวเนี้ยมันจะไปเสียดสีกับจานดิสเบรก
อืมก็คือทำให้เสียงดัง
เสียงดัง
แบบนี้ค่ะ
จานดิสเบรก ราคาแพงนะฮะ และมีความสำคัญมาก ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็รีบเลย
อืม
รีบเอาไปให้ช่างเขาเช็คแล้วก็เปลี่ยนผ้าใบเบรก
ค่ะ อืม
นะฮะถ้าฝืนเกิดอะไรขึ้น ไปได้ฮะ ทนเสียงรำคาญเนาะ
อืมเวลาเบรกทีแล้วทีก็จะดังเอียดเอียดอ้าวค่ะ
นะ เวลาเบรกก็จะมีเสียงดังเอี๊ยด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 นะฮะเอี๊ยดเอี๊ยดไป
ค่ะ
ทนเสียงรำคาญไปแต่จะเป็นอันตรายต่อจานดิสเบรก
อืม
ในระยะยาวเนี่ย ถึงขั้นต้องเปลี่ยนจานดิสเบรกทิ้งเลย
อืม ซึ่งแพงกว่าผ้าเบรกด้วยค่ะ
แพงกว่า แล้วถ้าระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปเจียจานใหม่ทุกรอบที่เปลี่ยนผ้าใบเบรกเห็นไหมยิ่งยิ่งยิ่งสึกหรอมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำลายจานทำลายผ้าใบเบรกเร็วเท่านั้นแล้วถ้าเกิดมันคด
ค่ะ
มันไม่สม่ำเสมอ จะต้องเจีย
อืม
จานดิสเบรกใหม่
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้เจียบ่อยๆมันก็บาง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ้าใบเบรกอย่างสม่ำเสมอให้ช่างเขาประกอบหรือให้เขาเช็คอย่างถูกต้องเนี่ยจำเป็น นอกจากนี้เรามันจะมีเรื่องตัวอื่นอีกนะ มีกระบอกกระบอก
ค่ะ
แรงดันของเบรกนะแล้วก็น้ำมันเบรกอีกหมั่นสังเกตนะฮะหมั่นสังเกต
อืม ค่ะ
บางคนขับเป็นอย่างเดียวเนาะนะ
เอาเป็นว่าหมั่นสังเกตแล้วก็ถ้าพบอะไรผิดปกติก็ให้ศูนย์หรือว่าให้ช่างเขาตรวจเช็คดีกว่าเพื่อความมั่นใจนะคะเพราะเราไม่ได้แบบว่าไม่มีความรู้ยิ่งสุภาพสตรีที่ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะคะขับอย่างเดียวบางทีผอบอกก็ไปตรวจเช็คได้แล้วผอคะที่เขาบอกว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เปิดไฟกระพริบ เปิดไฟกระพริบเปิดไฟฉุกเฉินนั่นคือมันถูกต้องไหมอะคะเวลาหน้าฝน
เอ่อที่จริงไฟกระพริบ
เห็นเห็นหลายครั้งนะคะบนถนนที่เป็นแบบนี้
ไฟฉุกเฉินเนี่ย เขาใช้เฉพาะรถที่ชิดซ้ายแล้ว รถที่เสีย รถที่ต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะ
นะรถที่ขับไปแล้วเนี่ยพบว่า มีเหตุจำเป็น
อืม
มีเหตุเร่งด่วน
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราต้องชิดถนนไหลถนนก่อน
ค่ะ แต่มีความเชื่อเหมือนกับว่าเปิดไฟกระพริบ
นะ แล้วก็เปิดไฟกระพริบ
เปิดไฟกระพริบกระพริบว่าให้ระวังระวังข้างหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถ้าระหว่างขับขี่เนี่ยอันตรายฮะ
โอ้
ไม่ว่าคุณจะขับขี่ทางตรงหรือว่าอยู่ในช่องเลนของคุณก็แล้วแต่ไม่ควรเปิดไฟกระพริบนะฮะ
ค่ะ อืม ห้ามเปิดไฟกับฉุกเฉิน
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคนด้านข้างเขามองไม่เห็น
ค่ะ
ทั้งสี่หลอด
อืม
เขาจะเห็นหลอดเดียวข้างเดียว
เขานึกว่าเราเลี้ยว
เขานึกว่าท่านจะเลี้ยว นะ
ค่ะ
ถ้าเขาตีความผิด ประเมินผิดนึกว่าท่านจะเลี้ยวแล้วท่านไม่ได้เลี้ยวจริงอ่ะแต่เขาท่านต้องการเปิดแค่ภาษาชาวบ้านเรียกไฟผ่าหมาก
อืม อืม ค่ะ
<laughs> ดีไหมผ่าหมากคือเปิดเหมือนกันแต่ว่าวิ่งตรง
ค่ะค่ะ วิ่งตรง
อันนี้ อันตรายฮะเพราะว่าถ้าการตีความของคนที่ตามมาหรือคนที่สวนขับสวนทางมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ตีความผิดเนี่ย มีโอกาสที่จะประสานงาเลย
อืม
นะ
ค่ะ
ประสานงาได้นะเพราะว่าการมองของคนที่ขับตามมาหรือคนที่สวนทางมาเขาจะเห็นเพียงแค่ด้านเดียว นะโดยเฉพาะเวลาไปติดตรงไปแยกตรงตรงตรงแยกนะ
ค่ะ
คนที่อยู่ เลนที่เรียกว่ามุมสี่สิบองศามุมมุมเก้าสิบองศาก็จะเห็นแค่ไฟเลี้ยวเราข้างเดียวถึงแม้เราจะเปิดสี่ดวง
อืมอืม ค่ะ
ทั้งสองข้างแต่เขาก็เห็นแค่ข้างเดียว
ก็เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินที่คุณจอดข้างทางแล้ว
ใช่
จะปลอดภัยกว่านะคะ ก็ถ้าคุณยังขับรถอยู่ที่ผอ.บอกก็ ก็หลีกเลี่ยงในการเปิดไฟฉุกเฉินดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะคะแล้วถ้า
ครับ
ถ้า ถ้าขับไปแล้วเหมือนกับว่าที่บอกมาตั้งแต่ต้นรายการ แล้วถ้าเจอน้ำขังแล้วรถมันเหินแล้วคะผอ.เราต้องเหมือนกับต้อง ต้องทำยังไงอะคะตอนนั้น
ก็การลดความเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำทันทีแล้วก็คลองสติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยุงพวงมาลัย นะ
ค่ะ
ไม่แนะนำให้หักหลบ
อ๋อ แล้วเบรกได้เลยไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ห้ามเหยียบเบรกทันที
ใช่ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราเห็นก่อนล่วงหน้าเนี่ยการแตะเบรกและปล่อยเนี่ย ควรทำแตะเพื่อลดความเร็วลงนะ แต่ไม่ควรกระกระทืบกระทืบเลย
อืม
อันนี้น่ากลัว
ค่ะ
นะกระทืบ แรงๆลงไปที่เบรกเนี่ยท้ายปัดได้เลยแต่พอไปโดนร่องน้ำปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมันจะเจอปัญหาสองอย่าง ล้อจะไม่จับหรอกมันเหินน้ำ
อ๋อ ที่เขาบอกว่าเรียกว่าเหินน้ำก็คือมันจะไม่เกาะกับพื้นถนนแล้ว
เออ ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณเบรกอะมีปัญหาแน่นอน ถ้าข้างใดข้างหนึ่งแตะพื้นก่อนอีกข้างหนึ่งจะหมุนเลย นะแต่ที่ตามมาอีกอันหนึ่งคืออะไรไหมฮะ ล้อหน้าลงไปก่อน น้ำกระจายที่ สาดขึ้นมาเต็มกระปกกระจก
กระจก ก็มองไม่เห็นทางอีกค่ะ
ใช่ครับ นั้น
อ๋อ
ผมถึงเตือนเสมอๆว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อฝนตกเนี่ยแล้วเราคุณไม่มั่นใจว่าข้างหน้ามีร่องน้ำหรือเปล่า แล้วต้องไม่ลืมนะฮะถนนบ้านเราพอไหลถนนมัน เป็นที่เก็บน้ำแล้วก็ บางจุดก็มากบางจุดก็น้อยบางจุดก็ระบายได้เร็วบางจุดก็ระบายได้ช้านั้นเราไม่ควรจะใช้วิธีหลบ
อืม
บางคนชอบขับไปแล้ว
อ๋อ ขับหลบหลุม
หลบหลุม
เออ ที่บอกว่าคิดว่าตรงนี้ไม่มี ขอหลบหน่อย
ใช่ คือพฤติกรรมหลบหลุมเนี่ย เสี่ยงตายฮะย้ำเสี่ยงตายจากรถที่สวนทางมา
อืม อืม
กับเสี่ยงจะถูกโดนชนท้ายจากรถที่วิ่งข้างหลัง
ค่ะ
วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือว่าลดความเร็วลง แล้ว ขับผ่านจุดดังกล่าวด้วยความระมัดระวัง
อืม
เว้นแต่เว้นแต่คุณอยู่ในถนนที่โล่งมากๆไม่มีใครตามมาเนี่ยแล้วก็
อืม
ถนนเส้นนั้นก็ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว ผมผมอยากใช้คำว่า ไม่อยากให้ขับหลบหลุมน้ำ โดยไม่จำเป็น
อืม
ถ้าถ้าจำเป็นก็โอเค
ค่ะ
ถ้าจำเป็นหมายความว่าไม่มีใครใช้แล้วนะ
ค่ะเหมือนกับว่าข้างหลังไม่มีรถไม่มีอะไรที่สำคัญคืออย่าหักหลบกระทันหันด้วย
เออ เออเป็นต้นว่ารถที่ติดกันยาวๆเนี่ยแล้วพบว่าข้างหน้ามีน้ำน้ำลึกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกคนก็กำลังจะหักหลบ
ค่ะ
หลุมลึกๆเนี่ยอันนี้ก็พออนุมานเราได้ว่า มีความจำเป็นแต่ถ้าขับรถที่วิ่งมาเร็วๆแล้วก็เจอกระทันหันแล้วหักหลบเนี่ยอันตรายมาก
ค่ะอันนี้คือขับหลบหลุมแล้วถ้าเราขับขับไปหน้าฝนต้องเจออยู่แล้วน้ำท่วมขังแล้วคะผอ
ครับ
ควรไปดีไหมคะ
อันนี้ต้องประเมินเอง
ประเมินเองค่ะ
ว่ารถเล็กรถใหญ่
อืม
ว่าคนที่ไปส่วนใหญ่ก็มันจะมีคนกล้าตายไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็คนที่อยากจะลองผิดลองถูกนะฮะกลุ่มรถเก๋งทั้งหลาย
ค่ะ อืม
คือ คือ ปริมาณความสูงของน้ำที่ ที่เริ่มจะมีผลเนี่ย
อืม
มันคือถ้าเกินหนึ่งฝ่ามือไปมันก็เริ่มมีปัญหาละ เกินหนึ่งฝ่ามือไปนะเพราะมันถ้ารถเตี้ยๆรถเล็กๆนี่ก็เริ่ม มีปัญหากับตัวรถช่วงล่างนะฮะแต่ถ้ารถที่
อืมค่ะ ค่ะ
สูงหน่อยอย่างโฟร์วิลอย่างเงี้ยหกล้ออย่างเงี้ยเขาก็ไม่น่ากลัว
อืม อืม ก็สบายก็ขับไปได้
นะ แต่ที่แน่เนี่ย มีคำแนะนำ ทันทีที่คุณจะขับรถฝ่าเนี่ย กรุณาปิดแอร์ก่อนนะ
อืมปิดแอร์
ครับปิดแอร์ก่อนเนื่องจาก air condition เนี่ยใบพัดพัดลมเนี่ยมันจะสาดน้ำเข้าไปในห้องเครื่อง นะฮะ
ค่ะอืม
ถ้าถ้ากรณีที่รถมันเตี้ย หรือว่าปริมาณน้ำมันสูงเนี่ยแล้วคุณไม่ปิดแอร์คุณฝ่าเข้าไป
ปิดแอร์แล้วเปิดกระจก
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วค่อยๆค่อยๆไปนะอันนี้หมายถึงรถที่มั่นใจว่า ระดับรถตัวเองเนี่ยสามารถฝ่าข้ามไปได้นะ
เครื่องไม่ดับแน่นอน
เครื่องไม่ดับแน่นอนแต่ถ้ารถเตี้ยมากแล้วน้ำสูง
ค่ะ
ก็
อย่าไปเลยค่ะ <chuckles>
อย่าไปเลยเพราะว่าเวลาคุณ
ค่ะ
ยกเครื่องเนี่ย
อืม
มัน ต้นทุนมันสูงนะ
โอ้ค่ะบางทีขับขับไปเจอเหตุการณ์เข้ารถเข้าเอ่อเรียกว่าน้ำเข้ารถต้องไปซักพรมทำความสะอาดเครื่อง
ก็ยกใหญ่เลยฮะยกทั้งคันเลยฮะ
ภายในอีก ค่ะ อืม
แต่ก็น่าเห็นใจคนกทมนะบางครั้งมันถอยไม่ได้
ค่ะ อืมประมาณถ้าถอยข้างหลังก็บีบแตร
ไม่ใช่บีบฮะมันถอยไม่ได้ฮะ
ถอยไม่ได้
เพราะสภาพถนนมันติดเป็นยาวกันแล้ว
อืมค่ะ
นะก็ได้แต่ภาวนาว่าจะพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็มารู้ตัวอีกทีก็ครึ่งลำละ
อืม
นะก็เปิดกระจกไว้ก่อนนะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆอย่าล็อกปิดตายนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วคุณออกไม่ได้เนี่ย
อืม
อันตราย
เอ่อเห็นบอกว่าถ้าเจอน้ำท่วมแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างที่มีข้อมูลมาอยากให้ผอย้ำเตือนว่าการเอาตัวรอดอ่ะเหมือนเหมือนเราเขาไปเจอน้ำท่วมแล้วอะค่ะจะเอาตัวรอดยังไงเช่นกระจกต้องลดหรือว่าต้องทุบอะไรยังไงอะค่ะ
เอาลดก่อนถ้าเราลดตั้งแต่แรกเราก็ไม่ไม่ต้องทุบ
ค่ะ อืม ถ้าฉุกเฉินขึ้นมาล่ะคะทำ
เพราะว่าถ้ากรณีที่ลดลงไปแล้วมันดับเนี่ย
อืม
หรือว่าระบบไฟฟ้ามันขัดข้องเนี่ย กระจกคุณก็ยังรถไม่ได้นะ
อืม
ใช่ไหมเพราะรถส่วนใหญ่ที่นี้เป็นกดออโต้ใช่ไหมกระจกเป็นอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าหมด
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นไม่ควรไม่ควร
ค่ะค่ะ ก็คือไม่ควรก็คือถ้าเห็นว่ารถของคุณนั้นไปไม่ได้ก็ก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงนะคะไม่ไม่ต้องขับผ่านขอความช่วยเหลือดีกว่านะคะนั่นแหละค่ะคือคำแนะนำดีๆนะคะว่าถ้าคุณขับรถในช่วงฤดูฝนแล้วก็มีถนนลื่นนะคะขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยเราก็ได้แนะนำไปในเรื่องของเทคนิคต่างๆแล้วค่ะวันนี้ค่ะนะคะหมดเวลาลงแล้วกับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยและเราสองคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกการรับฟังด้วยสามารถติดตามได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
หลีกเลี่ยงนะขอความช่วยเหลือดีกว่า
YouTube หรือว่า Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุติดตามได้ทั้งสองช่องทางค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ